สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 3 สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว 2 สูตรนะครับสูตรใหม่ 1 สูตรนะครับ เทียบชนกัน 3 สูตรนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจใครนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติเทียบชนจากสูตรใหม่นะครับที่เอามาเทียบชนจากงวดที่ออก36งวดแรกนี้ก็ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับ6ตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันที่เลข5นะครับตัวเดียว ออก85ชนกันที่เลข6นะครับตัวเดียว ออก06ชนกัน4กับ7นะครับออก87เลข7เข้ามา ชนกัน0กับ4ออก20ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับออก06ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับออก91ชนกัน6กับ9นะครับ กับรางวัลที่ออก26นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ26งวดนี้เราลองมาตามดูนะครับสถิติเข้ามาก็2 4 6 8 0นะครับจากสูตรใหม่นะครับเข้ามา8สูตร สูตรเก่าเข้ามาก่อน1งวดนะครับ สูตรเก่านะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข4ตัวนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก32ยังไม่ผิดนะครับที่เห็นผลงานจริงๆก็3งวดติดนะครับ3งวดล่าสุด16มิถุนายนนะครับ ที่ลงนะครับเข้ามา1กรกฎาคมก็เข้ามานะครับ แล้วก็16กรกฎาคมของงวดที่ผ่านมากับรางวัลที่ออก26นะครับ เลข6นะครับเข้ามา หลักหน่วยล่าง งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้ง ก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2หลัก10เลขหน้าครั้งที่2ก็คือเลข7นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2เลข6 7บวก7เป็น14 14บวก6เป็น20ได้เลข0ลบ3นะครับตัวแรก10ลบ3เหลือ7 7บวก6เป็น13 13บวก3เป็น16ทั้งหมด4ตัวนะครับ0 7 3 6 1สิงหาคม68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรนี้ เป็นตัวเลข5ตัวนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก32สถิติก็ตามนี้งวดแรกที่ลงก็16กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับกับรางวัลที่ออก26หลักหน่วยนะครับเลข6เข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2ก็คือเลข7หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลข0หลัก10นะครับเลขท้ายครั้งที่1ก็คือเลข8 7บวก0บวก8เป็น15 15บวก8เป็น23ได้เลข3นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น6 9 2 5ทั้งหมด5ตัวนะครับ1สิงหาคม68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรที่3นะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก36เทียบชนกับ งวดนี้นะครับสูตรนี้ คร่าวๆนะครับงวดแรก5บวก5เป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก3เป็น22ได้เลข2ลบ1นะครับตัวแรก2ลบ1เหลือ1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6ทั้งหมด4ตัวนะครับ2 1 3 6กับรางวัลที่ออก36หลักหน่วยนะครับเลข6เข้ามา5 4 6 9นะครับเลข5เข้ามา7 6 8 1เลข6เข้ามา3 2 4 7เลข7เข้ามา0914เลข0เข้ามา7681เลข6เข้ามา1025เลข1เข้ามา5469กับรางวัลที่ออก26นะครับของงวดที่ผ่านมา เลข6เข้ามา อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาก็8งวด เรามาดูของงวดนี้9บวก9เป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก3เป็น22ได้เลข2ตัวแรกลบ1นะครับ2ลบ1เหลือ1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 1สิงหาคม68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2ถ้าเราเอา3สูตรนะครับมาเทียบชนกันงวดนี้ สูตรที่1 7 0 7 3 6นะครับ0736สูตรที่2 3 6 9 2 5แล้วก็สูตรที่3นะครับ2 1 3 6ทั้ง3สูตรนะครับ ตัวที่ชนกันครบ3สูตรก็จะมี เลข3นะครับตัวแรกเลข3 แล้วก็เลข6นะครับ1 2 3ชนกันอยู่2ตัวนะครับ เลข7มี1นะครับเลข0มี1ก็ชนกัน3กับ6นะครับพวกนี้1 สิงหาคม 68นะครับ ตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับก็เป็นชุดแรกนะครับที่ลงให้ดูในงวดนี้นะครับ หรือใครจะรอดูไปหลายๆสูตรแล้วค่อยมาเปรียบเทียบนะครับค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ ชุดนี้หรือว่า2ตัวนี้ใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ